เจริญธรรมค่ะสำหรับเช้าวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 เช้านี้นะคะโอ้โหแผนกที่ได้รับความนิยมอีกแผนกหนึ่งที่หน้าร้านก็คือกระยาสารทกระทะใหญ่ของเราเมื่อเช้าเราก็พามาชมแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาดูกระบวนการวิธีทำกระยาสารทนะคะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำกันอยู่ค่ะกำลังกวนนะคะ เดี๋ยวขอแทรกขอแทรกขอแทรก กระทะใหญ่จริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ กรรมวิธีมีอย่างไรบ้างคะคุณตู่คะซึ่งเป็นผู้ที่ว่าเป็นผู้ที่กวนกระยาสารทตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะ มีน้ำตาลนะคะ
อ๋อ
น้ำตาลลงไปแล้ว
ครับ ก็เอาน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ลงไปแล้วก็ใส่หัวกะทิไปนิดนึงนะครับ เพื่อละลายแล้วก็เคี่ยว มันจนเป็นคาราเมลสีน้ำตาล พอเคี่ยวเป็นคาราเมลสีน้ำตาลแล้วเราถึงเอาหัวกะทิที่เหลือใส่ลงไปแล้วก็ตอนนี้ก็จะ
อ๋อ
ใส่เกลือใส่น้ำมะนาว นะครับใส่เกลือใส่น้ำมะนาวแล้วก็ใส่เบสแซ นะครับ แล้วก็จะเคี่ยวจนกว่าว่ามันจะ งวดแล้วเราถึงจะใส่ข้าวตอกข้าวพองแล้วก็ถั่วงาครับ
กะทินี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
กะทินี้เราใช้หัวกะทิแท้นะครับหัวกะทิแบบ คั้นเองนะครับเอาคั้นจากเนื้อมะพร้าวล้วนๆไม่มีน้ำ คือเอา เนื้อมะพร้าวมาแล้วก็มา อะไรอ่ะ
คั้นแล้ว
เอามาสีให้มันเสร็จแล้วก็เอามาคั้น โดยที่ไม่มีน้ำผสมเลยได้กะทิหัวกะทิเขาเรียกว่าหัวกะทิล้วนๆ
แล้วก็คั้นเสร็จแล้วมาที่นี่เลย
ครับคั้นเสร็จแล้วมานี่แล้วก็มาทำเลย
ไม่มีการแช่เย็นอะไรเลย
ไม่มีครับก็ทำกระทะต่อกระทะจะเป็นกะทิสด
ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้จะใส่อะไรไปต่อไปคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ทำตัวเล็กๆนะคะ อันนี้เป็น น้ำตาลใช่ไหมคะ เป็นแบบแซนะคะสำหรับให้มันช่วยให้มันมีความหนืดเนาะ
ครับความหนืดแล้วก็ความเหนียวแล้วก็ความกรอบ ทำให้กายศาสตร์เรามีความกรอบอยู่ได้นาน แล้วรสชาติก็จะดีขึ้น
คุณตู่ใส่ปริมาณกะยังไงคะเพราะว่าบางคนบอกว่ากระยาสารทที่นี่รสดีไม่หวานมากเพราะว่าส่วนมากเรากินกระยาสารทมันจะหวานแหลมออกมาเลยอะค่ะ
เพราะ ที่มันหวาน หวานหอมของเราหวานละมุนเพราะว่าเราใช้น้ำตาล มะพร้าวแท้ สั่งตรงมาจากนู่นเลยอัมพวาเลยแล้วก็เป็นเจ้าที่เราเชื่อใจได้ว่าเป็นเขาบอกเป็นของแท้เพราะเขาจะขึ้นมะพร้าวเองทำน้ำตาลเองได้วันหนึ่งแค่20 โล แค่นั้นเองคือเขามีสวนเขาก็ทำเองเป็นวิถีชีวิตของเขาแล้วก็ทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน ครับ มันก็เลยทำให้กายศาสตร์ของเราเนี่ยเป็นรสชาติที่ละมุนหวาน หวานไม่แรงแล้วก็ วะมันมีความหอม ความหอมความละมุนกรอบอร่อย
นี่เราให้ลูกค้าได้ชิมกันเลยนะคะ ว่าก่อนซื้อนะคะ ถ้ายังสงสัยว่าโอ้รสชาติมันเป็นอย่างไร ลูกค้าก็สามารถชิมได้ค่ะเดี๋ยวแอบไปคุยกับลูกค้ากันค่ะ ชิมแล้วเป็นไงบ้างคะขออนุญาตค่ะ เป็นไงบ้างคะชิมแล้วเหมือนกระยาสารททั่วไปที่เรากินหรือเปล่าคะ
ตัวนี้มันแซ่บกว่า
โอ้ยแซ่บกว่า <laughs> ใจตุ้มต่อมๆนะคะสายหน้านี่คืออะไร <laughs> มันแซ่บค่ะ
มันแซ่บเนาะอ่ะ
มันแซ่บจังไดคะ มันแซ่บจังไดคะมันบ่คือหม่องอื่นจังไดคะ
มันอร่อยกว่าไง
อร่อยกว่า <laughs> ถั่วมันหลายแล้วค่ะค่ะ
ถั่วมันหลาย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ลูกค้าต้องจ่ายด้านนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ เรามาดูที่ของคุณตู่ต่อ โอ้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเคี่ยว เพราะว่าคิดว่ากระบวนการนี้สำคัญที่สุดใช่ไหมคะ
ครับกระบวนการนี้สำคัญที่สุดเพราะเราต้องเคี่ยวแล้วก็ต้องดูว่า น้ำตาลมันงวดได้ขนาดนี้เราถึงจะใส่ข้าวตอกข้าวพอง ถ้ามัน ยังเหนียวไม่พอพอใส่ไปมันก็จะเป็นแบบ นิ่มๆแฉะๆมันก็จะทำให้ข้าวพองเราไม่กรอบ ถ้า เคี่ยวมากเกินไปมันก็จะเป็นแบบร่วน ร่วนแล้วก็แข็งเกินแล้วก็ความ การผสมเข้ากันก็จะไม่ดีพองั้นสำคัญที่สุดก็คือต้องดูตรงนี้ให้ได้
การใช้ไฟระดับไหนคะ
ตอน น้ำกะทิยังเยอะอยู่เราก็ใช้ไฟแรงได้แต่ว่าพอเริ่มงวดลงก็ต้องเบาไฟลง แล้วก็ลงไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะใส่พอเราจะใส่แล้วก็เบาไฟให้เหลือน้อยที่สุด
แปลว่ากระบวนการนี้ก็คือเหมือนเติมแบะแซด้วย
แล้วก็
แล้วก็กวนน้ำตาลด้วย แล้วก็เติมกะทิไปเรื่อยๆ
กะทิครับกะทินี่เทลงไปเลยแล้วก็เติมแบะแซเติมน้ำมะนาวเติมเกลือ ลงไป
เพิ่งรู้นะคะว่ากายศาสตร์ใส่มะนาวด้วย มันช่วยอะไรคะ
เพราะ มะนาวเนี่ยมันช่วยให้อะไรอ่ะความเป็นน้ำตาลมันจะไม่เขาเรียกว่าไม่ตกผลึกแล้วก็ทำให้น้ำตาลมันขึ้นเงา ขึ้นเงาแล้วไม่ตกผลึก แต่ว่าเขาเวลาเขาใส่ทำน้ำเชื่อมอะไรพวกนี้เขาจะต้องใส่น้ำมะนาวเพื่อไม่ให้น้ำเชื่อมหนึ่งน้ำเชื่อมใส สองน้ำเชื่อมจะไม่ตกผลึก นะครับเขาจะใส่อย่างนั้นแหละสวย
โอ้เราทราบเทคนิควิธีกันแล้วนะคะ ต้องมา คุยกับผู้รู้จริงๆค่ะ อันนี้จะใส่อะไรได้ต่อไหมคะ หรือว่าต้องรอ
ต้องรอนี้ต้องรอให้มัน เคี่ยวได้ที่เราถึงจะใส่ ข้าวพองข้าวตอกได้
ถึงเวลาที่รอคอยแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำตาลได้ไม่สี
ได้ที่แล้วครับ
อย่างนี้เรียกว่าได้แล้ว สีคาราเมลเนี่ยคะ
ครับ
เราจะใส่อะไรต่อคะ
ครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ข้าวตอกแล้วก็ข้าวพองแล้วก็ถั่ว
ข้าวตอกพิเศษยังไงคะ
อ๋อเราคั่วเองครับ ข้าวตอกนี้เป็นข้าวของบ้านลาดเราแล้วก็คั่วเองเพาะ
โอ้ข้าวบ้านลาดด้วย
ครับส คือ
ข้าวไร้สารพิษของเราด้วย
ใช่ใช่นั่นเองแล้วก็ข้าวพองก็เหมือนกัน ข้าวพองก็คั่วเองใช่ของเราคั่วเอง
ข้าวพองก็เป็นข้าวไร้สารพิษของเราแล้วก็คั่วเองด้วย
ทุกอย่างคั่วเอง ข้าวตอกและข้าวพอง
นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ดิฉันได้มายืนดูการคั่วกระยาสารทส่วนมากจะกินอย่างเดียว <laughs> ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
อันนี้ก็คั่วเองใช่ไหมคะ
ครับคั่วเอง
โอ้ถั่วเยอะมากค่ะท่านผู้ชมคะ
ใช้
ไม่ใช่ถั่วน้อยๆนะคะถุงเบ้อเร่อเลยถุงกิโลคะ
3 โลครับ
โอ้3 กิโลเลยค่ะตอนนี้ค่ะพายแล้วนะคะต้องใช้พายแล้วค่ะเป็นช่วงกรรมวิธีที่สำคัญนะคะ โอ้โหดูสิคะ ทุกอย่างเยอะค่ะ สีสันกำลังสวยงามเลยนะคะ ต้องใช้ความชำนาญค่ะ ข้าวนะคะทั้งข้าวตอกเนาะ แล้วก็ข้าวตอกข้าวพองต่างๆนะคะก็คือข้าวไร้สารพิษ
ข้าวตอกข้าวพอง จากบ้านลาดทั้งนั้นเลย
ของราชธานีสูตรของเครือข่ายของเราแล้วก็มาทำเองด้วย โอ้โหนะคะ
พองเอง
น้ำตาลก็มาจากอัมพวาน้ำตาลมะพร้าว
วามะพร้าวแท้
กระยาสารทของเราใช้น้ำตาลมะพร้าวจากอัมพวาเนี่ยมันต่างกับที่ว่าเขาขายทั่วไปยังไงคะบางทีเขาก็จะใช้น้ำตาลทรายด้วย
ใช่ มันต่างกันตรงที่ รสชาติของเราจะรสชาติหวานละมุน ถ้าเป็นน้ำตาลทรายมันจะออกหวานแหลมมันก็จะหวานเข้มแหลมไม่ละมุนเหมือนน้ำตาลมะพร้าว มันจะนุ่ม ความนุ่มความหอมจะต่างกัน
แล้วเราใช้น้ำตาลทรายไหมคะ
อ๋อไม่ใช้ครับไม่ใช้เลยเราใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียว
โอ้เราไม่ โอ้โหแล้วได้ข่าวมาจากคุณตู่ของเรานี่แหละค่ะว่าน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวนี่ค่ะเราต้องสั่งเอาไว้ข้ามปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องสั่งเพราะเขาทำได้แค่วันละ20 โลต่อวัน ถ้าเราจะทำมางานอย่างเงี้ยเราต้องสั่งไว้เป็นเดือน ก็คิดดูว่าวันละ20ก็ไล่ไป อาทิตย์นึงก็แค่60-70 โล
โอ้โหแล้วดูสิคะว่าเราจำหน่ายก็จำหน่ายในราคาถูกมากต้องบอกว่าถูกมากๆเลยนะคะราคาตอนนี้หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วครับ
ของใหม่กำลังมานะคะแต่ว่าที่เป็นของเก่าก่อน <laughs> ก็ต้องถือว่า ชาวบ้านราชนะคะได้ถือว่าโชคดีนะคะที่ได้คุณตู่มาช่วยงานเจในปีนี้มาเป็นชาวบ้านราชของเราแล้วก็ทำอาหารให้ลูกค้ารับประทานรวมถึงวันนี้ค่ะครั้งนี้ก็มาทำกระยาสารทซึ่งถือว่าเป็นกระยาสารทรสละมุนจริงๆแล้วก็มีคุณค่า มีประโยชน์มากเลยนะคะเหมือนกินกระยาสารทห่อหนึ่งนี่ก็ครบแล้ว
ครบแล้ว
มีทั้งข้าว
มีข้าว
มีทั้งถั่วงาครบเลย
ถั่วงาแล้วก็ไขมัน ได้จากมะพร้าว ของแท้
โดยเฉพาะสายหวานเนาะ
ครับใส่หวาน <laughs> กินแล้วเขาบอกว่าลูกค้าบอกว่า ทานแล้วมันหมดถุงเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> เพราะมันอร่อยกินได้เรื่อยๆเขาบอกว่าอย่างนั้น
ค่ะ ต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่งาครับต่อไปก็จะโรยงา
งาดำเราคั่วมาแล้วนะคะ
ครับงาดำคั่วแล้วนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาคั่วเอง อ๋อไม่ครับ
เป็นงาดำนะคะโอ้โหไม่ธรรมดาก็ไม่ได้ใส่ธรรมดาเหมือนกันนะคะงาดำเนี่ย
งาดำล้วนๆครับ ใส่เยอะมาก ใส่จนสีออกมาสวย ทุกอย่างเยอะ คุ้มค่า
มีไม่เยอะอย่างเดียวคือ
ราคา <laughs> ราคามันยังไม่เยอะ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะลูกค้าที่ซื้อกลับไปเขาบอกว่าบางทีซื้อไป2ห่อ3ห่อลองกินไปให้เพื่อนบ้านกินอ้าวเพื่อนบ้านกลับมาซื้อเองเลย
กลับ มาซื้อใหม่ครับกลับมาซื้อเอง บางคนก็พอไปเสร็จแล้วกลับมาใหม่ มาช้า
โดยเฉพาะมีเด็กอ่ะคุณตู่เล่าให้ฟังอะค่ะมีเด็กที่แบบว่า พ่อแม่ให้กินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเขาชอบเสร็จแล้วเขาก็บอกให้พ่อไปซื้อใหม่เขาจะเอาไปโรงเรียนไปฝากเพื่อนฝากครูด้วย
แล้วของเขาเขาก็ไม่ให้พ่อแม่กินด้วย
<laughs> ไม่ให้กินเขาบอกว่าเขาจะเอาไปโรงเรียนพ่อไปซื้อใหม่แล้วกัน
เพราะฉะนั้นนะคะการลูกค้าเนี่ยค่ะบอกปากต่อปากวันแรกก็ยังดูเบาๆแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะวันที่2วันที่3วันนี้เทศกาลกินเจวันที่3แล้วมีแต่มากขึ้นใช่ไหมคะลูกค้า
ครับลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยพอหมดกระทะเกลี้ยงโต๊ะเลย ต้องรอ
วันแรกๆนะคะก็จะมีห้อยตรงเตงตรงเตงบ้างนะคะอันนี้ไม่มีห้อยตรงเตงแล้วนะคะเพราะว่าลูกค้ารับหมดเราขอไว้โชว์แค่นั้นเอง
ค่อยตัวอย่างขอไว้โชว์ ถ้างั้นเดี๋ยวไม่มีโชว์ หมดทุกกระทะนี่เลยเดี๋ยวลงไปปุ๊บแป๊บเดียวก็หมดละ อันนี้ก็ต้องกวนให้มันเข้ากันทั้ง ถั่วงาแล้วก็ไอ้อะไรอ่ะ
ข้าวตอกข้าวพอง
ข้าวตอกข้าวพองให้มันเข้ากันทั้งหมด จะต้องใช้เทคนิคการกวนตรงนี้
เหลืออะไรใส่อีกไหมคะ
อ๋อไม่ครับหมดแล้วครับตอนนี้ก็
อ๋อนี่ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็รอให้กวนให้เข้ากันนะคะ
กวนให้เข้ากันแล้วก็แพ็คถุงขาย
แล้วก็แพ็คถุงขายในราคาที่ทุกอย่างอย่างที่คุณตู่บอกนะคะว่าหนักทุกอย่างแน่นทุกอย่างยกเว้นราคาอย่างเดียวค่ะเพราะว่าราคาเนี่ยคะราคาเบาๆถุงเล็ก
บาท
20 บาท ถุงใหญ่
ถุงใหญ่ 50
50 บาท ราคานี้ไม่
กิโลละ 200ถ้าซื้อเป็นโลก็200ครับ
แล้วเขาจะซื้อไปโหลดได้ไหมคะงานนี้
ครับก็มีครับมีมาซื้อเป็นโลก็มี ก็แค่200เอง
อ๋อถูกมากเลยนะคะ
มากเลยนะครับเพราะคุณภาพของเราแบบ ครับเขาเรียกว่าคับกระทะเลยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่คับแก้วแล้ว
ค่ะท่านใดสายหวานนะคะ เห็นพวกเราลองทำแล้วก็มีเมนูที่จะให้ท่านเลือกนะคะ เมนูหวานหวานแบบมีคุณค่านะคะ น้ำตาลก็น้ำตาลมะพร้าวจากอัมพวา ข้าวตอกข้าวพองต่างๆ ก็เป็นข้าวไร้สารพิษจากราชธานีอโศกถั่วก็คั่วเองงาก็คั่วเองทุกอย่างนะคะ แน่นๆ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยแบบว่าไม่ได้เด่นอย่างเดียวนะคะ เด่นกันทุกอย่างเลยอะค่ะก็ขอให้ท้ามาลองชิมกันนะคะ ที่อุทยาน Boonniyom มาที่แผนกกระยาสารทกระทะใหญ่ค่ะ ต้องบอกว่ามาช้าอดหมดจริง ๆนะคะ ถึงกระบวนการสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนถึงมือลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคค่ะ ก็คือกระบวนการแพ็คค่ะ แพ็ค มีวิธีแพ็คกันยังไงบ้างคะลุงตู่คะน้ำหนักเท่าไหร่คะสำหรับ
อ๋อแล้วก็ อ๋อ ถุงใหญ่นี่50 บาทก็อยู่ที่2 ขีด 82 กรัม
ถุงเล็ก
ถุงเล็กนี่112 113ประมาณนั้น20 บาท ถือว่าถูกมากเลย
แล้วตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งจองมาแล้วออเดอร์ไว้แล้ว
ถุงใหญ่10ถุงเล็ก10
เฉพาะออเดอร์ที่มีมานะคะ แต่ว่าที่ตรงวางนั่นนะคะแล้วลูกค้ามาหยิบไปเลยเนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
สหกรณ์มาเอา
อะไรไงนะคะพี่เปิ้ล
ออเดอร์สหกรณ์มาสั่งตั้งแต่เมื่อวานไม่มีให้
น่าเห็นใจที่อื่นจริงๆนะคะทั้งสหกรณ์นิยมแล้วก็ห้างสุนีเพราะว่าลูกค้าที่มาซื้อที่อุทยาน Boonniyom นี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เลยค่ะ ลูกค้าต้องมาถูกช่วงถูกจังหวะจริง ๆนะคะจึงจะได้ลิ้มลองกระยาสารทกระทะใหญ่ แล้วก็เขาเรียกว่าแม่ครัวหัวกะทิอาหารก็หัวกะทิเช่นกันค่ะ <laughs> เกิดอาการชิมแล้วก็อยากซื้อเลยค่ะ แต่ว่าจะทำไงคะ เพราะว่าต้องอธิบายนะคะว่า ยังร้อนอยู่อย่าเพิ่งแพ็คเดี๋ยวจะไม่กรอบค่ะ ก็ต้องให้ลูกค้าที่มาหน้าร้านก่อนนะคะ ลูกค้าสั่งจองก็ต้องรอเหมือนกันค่ะ ขออนุญาตค่ะ ชิมแล้วเป็นไงกันบ้างคะกระยาสารทที่นี่ต่างจากกระยาสารททั่วไปบ้างไหมคะ
<chuckles> อร่อยครับ
ใช้ได้ใช่ไหมคะรสชาติดีต้องปรับปรุงอะไรไหมคะ
ครับใช้ได้ ไม่
<laughs> ขอบคุณค่ะค่ะ
ไม่เขา เคยซื้อไปกินแล้วครับ
อ๋อแล้ว
ครับก็เลยซื้อใหม่
ทำไมกลับมาซื้อใหม่ล่ะคะ
มันทำใหม่ไง
<laughs>
<chuckles>
ค่ะขอบคุณค่ะ